สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้คือน้องจอซี่อารมณ์บ่จอยนะคะเพื่อนๆก็คือมัมมี่ยังไม่ได้พาไปเที่ยวเลยก็เลยแบบอย่างนี้ค่ะน่าจะหงอยๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือมนุษย์แม่หมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
Yeah.
ยอมนางทุกอย่างค่ะทุกคน
Chogi.
What do you think? Mimi. Ciao, ciao.
วันนี้มีเพื่อนบ้านใหม่นะคะทุกคนเพื่อนบ้านเก่าก็เพิ่งไป นี่ค่ะถอยรถบ้านคันยาวๆเข้าที่แคบๆนะคะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะเพื่อนๆอืม Momentum นะคะ Momentum เป็นยี่ห้อเดียวกับรถบ้านของบีนะของบีเป็น Fifth Wheel แต่อันนั้นเป็น Toy Hauler นะคะเพื่อนๆข้างหลังของเขานี่สามารถ ลากรถ ไอ้รถคันเล็กๆที่มันเหมือนรถกอล์ฟรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใส่เข้าไปในรถบ้านคันนี้ได้นะคะเพื่อนๆที่ข้างหลังนะอืม นี่ค่ะ โอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะมันแคบเกินไปแล้วบังเอิญเป็นอ่า มันโค้งลำบากด้วยนะคะเพื่อนๆ โค้งลำบากยังไม่พอนะคะเพื่อนๆแล้วก็ติดต้นไม้ด้วยนะคะสงสารลุงมากเลยอะ บายบาย <laughs> Oh shit Josie no อืม Stay แฟนบีกำลังยุ่งเกี่ยวกับอ่า บิตคอยนะคะนางก็กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้บีก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็เรื่องเกี่ยวกับบิตคอยนั่นแหละค่ะทุกคนเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะบีจะทำวิดีโอกับอ่า RV Park ที่นี่นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะคือบรรยากาศ RV Park ที่บีพักอาศัยอยู่ณตอนนี้นะคะเดี๋ยวบีจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแต่ก่อนที่จะไปถ่ายบรรยากาศนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวบีก็จะเอ่อเอา อ่าเขาเรียกอะไรนะถังแก๊สไปเติมก่อนค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอ่ามันหมดอันหนึ่งแล้วมันหมดเร็วมากเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ ต้องทำการปิดก่อนนะคะเพื่อน บีจะใช้เครื่อง One Wheel ในการเดินทางนะคะเพื่อนๆมันง่ายแล้วก็เร็วดีนะคะ นี่ค่ะ One Wheel ของบี ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปชม RV Park กันนะคะ อันนี้คือ propane ที่บีถังแก๊สที่บีเอามาที่นี่นะคะ ก็เขาจะเติมนะคะ เขาจะเติมประมาณตอนเที่ยง ถ้าหลังจากเที่ยงแล้วเขาจะไม่เติมนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวบีก็จะขับ One Wheel แล้วก็เดินสำรวจ RV Park ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นการ ทำคลิปเกี่ยวกับ RV Park ที่นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้บีจะขอเริ่มจากไอ้นี่ก่อน ห้องซักผ้านะคะเพื่อนๆนี่ ห้องซักผ้าบีก็ไม่เคยได้ใช้บริการเลยนะคะ นี่ บีเองก็ไม่เคยได้ใช้บริการห้องซักผ้านะคะ เพื่อนเพราะว่าบีได้ซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าไว้ในรถบ้านของบีเองนะคะ ก็เป็นการประหยัดเงินอีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือเขาคิดเท่าไหร่บีก็ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นการเข้ามาดูครั้งแรกบีก็มาดูพร้อมกับเพื่อนๆเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวบีจะสำรวจดูว่าเขาคิดค่าซักผ้าเท่าไหร่นะคะที่นี่ คือซักหนึ่งเครื่องก็ประมาณหนึ่งหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์นะคะ คิดไปบวกเป็นเงินไทยไปเท่าไหร่บีก็ไม่รู้เนาะอยู่ที่ว่าค่าของเงินนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ่อหนึ่งหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์นะคะสำหรับเครื่องซักนะคะเพื่อนๆนี่ต้องหยอดเหรียญนะคะ หยอดเหรียญ ความใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ใช้ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเครื่องอบก็หนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์เหมือนกันค่ะเพื่อนราคาเท่ากันนะคะนี่ค่ะ คือห้องซักผ้าที่ RV Park ที่นี่นะคะ นี่แหละค่ะคือห้องซักผ้าของ RV Park ที่นี่นะคะเพื่อนก็โอเคมากๆเลยนะเออนี่แหละค่ะบีก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูอ่ะ น้องอันนี้คือน้อง One Wheel ของบีนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินเที่ยวกับน้องอันนี้แหละ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ อืม อันนี้ต้องมีโค้ดนะคะบีก็ไม่รู้ว่าโค้ดอะไร เพราะว่าบีเองก็ไม่เคยใช้บริการ นะคะ ก็อย่างนี้เลย อันนี้คือกฎของการอยู่ RV Park ก็จะมีอะไรบ้างก็ blah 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 ไปนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่คือกฎ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่า เวลาที่เราสั่งของมานะคะเพื่อนสั่งอ่า Amazon สั่งของออนไลน์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีชื่อให้เราตรงนี้สำหรับของที่มาส่งแล้ว แล้วเขาก็จะเขียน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 ว่าเออเนี่ยมีของใครบ้างที่มีอ่าแพ็กเกจมาส่งเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อตรงนี้พอเราอ่ามาเอาของเอาอะไรเสร็จแล้วก็ลบชื่อของเราออกแล้วค่อยไปเอาของนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่ไม่ให้เขาสับสนนะคะนี่แหละค่ะก็ก็จะมีบริการแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็มีโค้ดเหมือนกันบีไม่มีนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็เป็นน้ำแข็งเขาขายมีน้ำแข็งให้บริการด้วย ตรงนี้ก็เป็นห้องที่เขามาจัดงงจัดงานมาพบปะกันสร้างสรรค์สังสรรค์กันนะคะเพื่อนเขาจะมีพวกป๊อปคงป๊อปคอร์นให้ฟรีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเปิดให้บริการเท่าไหร่นะคะเพื่อนเพราะว่า manager เขาก็ไม่ค่อยอยู่นะคะเพื่อนคือจะหาตัวยากมาก <laughs> เอออันนี้ก็เป็น map ที่เขาให้เราดูว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นี่แหละค่ะบรรยากาศรวมๆของออฟฟิศก็จะเป็นลักษณะนี้เขาก็จะมี after check in ด้วยนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าเรามาหลังจากห้าโมงหรือหลังจากที่ออฟฟิศปิดไปแล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะใส่เงินหรือใส่เช็คหรือใส่อะไรลงไปในในใน after check in ด้วยนะคะคือคือเขาก็จะมีให้บริการแบบนั้นโดยที่ไม่ต้องรอ manager manager มาอ่า มาเช็คอินให้เรานะคะเพื่อนก็นี่ค่ะคือบรรยากาศรวมๆของออฟฟิศนะคะคือแพ็คกงแพ็กเกจที่เราสั่งของมาเนี่ยก็จะอยู่ข้างในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆก็เป็นลักษณะนี้แหละค่ะคือช่วงบริเวณของออฟฟิศนะคะเดี๋ยวเราไปดู RV Park กันดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับราคาเดี๋ยวบีจะพูดที่บ้านนะคะ อากาศมันเริ่มหนาวแล้วบีเดี๋ยว <laughs> บีต้องรีบถ่ายแล้วต้องรีบกลับบ้าน ฮัลโหล เพื่อนบ้าน <laughs> อยากออกไหม <laughs> เห็นนิดเดียวไม่เป็นไรเนาะอืม อันนี้คือ site ของอ่าเขาเรียกอะไรนะ long term นะคนที่อยู่ยาวนะคะเพื่อนก็จะเป็น site ที่อยู่รอบนอกนะคะ long คือคือรายเดือนนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนี่ คือบรรยากาศคนที่อยู่รายเดือนก็จะเป็นโซนนอกนะคะ ส่วนโซนกลางตรงนี้ ก็จะเป็นของคนที่อยู่แบบอ่าเป็นรายวันนะคะเพื่อนราคาจะแตกต่างกันมากนะคะ อันนี้เป็นโซนของรายวัน รายวันหมดเลย ก็แล้วแต่นะถ้าโซนของไอ้ที่มันเป็นอ่าอยู่ยาวอ่ะมันเต็มเขาก็อาจจะ อ่าให้คนที่อยู่ยาวอ่ะไปอยู่โซนตรงนี้ก่อน ตรงที่มันเป็นอ่าสำหรับคนไปอยู่เป็นอาทิตย์หรือเป็นวันก่อน แล้วก็ถ้ามันมีอ่าที่ว่างเนี้ยเขาก็จะให้อ่าอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วค่อยย้ายมาอยู่ไอโซนของคนที่อยู่ยาวนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ ก็มันจะมีหลายโซนนะก็อย่างนี้แหละค่ะนี่อันนี้คือฝั่งนี้คืออยู่อยู่ยาวอยู่เป็นเดือนอยู่เป็นปี <laughs> ส่วนฝั่งทางนี้ก็กึ่งๆกับอยู่อยู่ยาวแล้วก็อยู่อยู่สั้นนะคะ อยู่รายวันกับอยู่รายอาทิตย์นะคะ ส่วนอยู่รายเดือนก็อย่างที่พูดไปแล้วก็คือฝั่งทางนี้นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะคือบรรยากาศนะคะนี่อืม บีเองก็อยู่ที่นี่ได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นอ่าเนี่ยค่ะใบไม้ก็จะร่วงเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทุกคนก็จะช่วยกันกวาดใบไม้ อ่ามาที่อ่ากองไว้ข้างหน้าแล้วก็ manager น่ะเขาก็จะมาเก็บไปนะคะเพื่อนๆก็เห็นเขากวาดไว้หลายวันแล้วนะแต่ก็ไม่เห็นมีใครมาเก็บสักทีนะคะกองพะเนินเทินทึกเลยงานเนี้ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะใหญ่มาก manager ก็ทำงานบ้างไม่ค่อยทำงานบ้างนะคะปกติก็ไม่ค่อยเห็นเปิดนะคะเพื่อนๆก็ไม่ได้ว่านะเพื่อนบ้าน นี่ คุณลุงน่ารักมากเลย อันนี้คือบีของบีนะคะ นี่ อันนี้คือรถบ้านของบี เดี๋ยววันไหนว่างๆนะ เดี๋ยวบีจะทำคลิปวิดีโอรีวิวรถบ้านให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือของบีเลย อันนี้ก็เดี๋ยวบีจะไปโซนนี้ก่อนนะ ไปนี่อืม นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนคนจะไม่ค่อยมาเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นช่วงของหน้าหนาวนะคะเพื่อนก็คนเขาก็จะหนีไปที่เมืองที่มันร้อนอุ่นนะคะอย่างเช่นรัฐอาริโซนงอาริโซนาเงี้ยเขาก็จะไปที่นู่นกันหมดหนีอากาศเย็นไปหาอากาศหนาวอุ่นนะคะอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้นี่แหละค่ะนี่ก็บีก็ผ่านให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย บีก็ ขี่น้องวันวิวของบีเนี่ยนะคะอ่านี่แหละค่ะ ก็ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะเพื่อนๆอืมอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะเนี่ย เห็นไหมเออไม่ค่อยมีเลยค่ะ ไม่เต็มนะคะแต่ประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะคะคือไม่มีที่ว่างเลยนะคะเพื่อนๆคือต้องจองล่วงหน้าแต่ตอนนี้ก็คือที่ว่างเยอะมากค่ะไม่ <laughs> คนเขาก็ไม่มากันนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะนี่ก็คือบรรยากาศของ RV Park ที่บีอยู่ณตอนนี้นะคะแต่บีก็จำไม่ได้ว่าราคาของเดือนหนึ่งของที่ที่บีเช่าอยู่อ่ะมันเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวบีคิดว่าน่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบนั่นแหละบวกค่าน้ำค่าไฟแล้วก็จะประมาณ อ่าเท่าไหร่นะ อ่าประมาณค่าไฟก็บวกประมาณคือคิดคิดให้แบบตายตัวไปเลยนะคะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเหรียญแล้วแต่ว่าเราจะใช้ไฟมากหรือใช้ไฟน้อยแต่สำหรับค่าน้ำนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องเสียนะคะเพราะว่าอ่ามันไม่ได้ใช้น้ำเยอะแล้วก็คืออ่ามันถูกมากจนเขาไม่คิดค่าน้ำนะคะเพื่อนก็นี่แหละค่ะก็เคยมีคนมาถามบีแล้วครั้งหนึ่งแต่บีก็ไม่ได้ตอบเขาสักทีว่าค่าน้ำเขาคิดยังไงก็ไม่คิดตังค์นะคะค่าน้ำคิดเฉพาะค่าไฟของเราเป็นหน่วยไปเท่าไหร่ว่าเราใช้ไปกี่หน่วยกี่หน่วยแล้วเขาก็จะคิดเงินเราไปจำนวนนั้นนะคะแต่ก็ทุกๆ RV Park เขาจะคิดเป็นหน่วยไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแล้วแต่เมืองที่เราไปแล้วแต่เมืองที่เราอยู่นะคะเพื่อนๆก็ราคาค่าไฟก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะขอตอบตรงนี้ก่อนมันจะไม่ตายตัวเด็ดขาดนะคะนี่ค่ะ
Let you kind of get a piece and separate. You just can't pull too much without it.
เมื่อกี้รถเกือบเหยียบไอ้กล้องของบีแล้วนะ อันนี้ก็ตรง site ที่เราจอดนะคะ เพื่อนๆบีก็อยู่ site สิบนะคะ ก็มันจะมีไฟให้บริการแบบนี้นะคะ มีจะมีประมาณ สามสิบ แอมป์แล้วก็ห้า อ่ายี่สิบ แอมป์แล้วก็ ห้าสิบ แอมป์นะคะเพื่อนๆสำหรับของบีนี่บีใช้ ห้าสิบ แอมป์นะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็จะมีมอเตอร์ให้สำหรับคนที่อยู่ long term เขาก็จะคิดค่าไฟเรานะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้มากใช้น้อยนะคะ แต่สำหรับค่าน้ำเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเสียนะคะ เพราะว่ามันถูกมากจนเขาไม่คิดเงินนะคะเพื่อนๆก็เป็นเฉพาะว่าเออคือมีคนเคยถามบีอย่างที่พี่พูดไปแล้วว่า ค่าน้ำเราต้องเสียไหมค่าน้ำไม่ต้องเสียนะคะ เสียเฉพาะค่าไฟค่ะทุกคน แล้วก็คือนี่แหละค่ะมีไฟให้บริการแล้วก็มีน้ำนะคะตรงนี้ ให้เราเสียบนะคะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อ dump dump นะคะ เนี่ยค่ะคือตัว dump ที่เราเอาปล่อยน้ำเสียของเราลงมาจากรถบ้านของเราแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วก็จะมีที่จอดที่เขาราดพื้นปูนแบบนี้นะคะ ก็ ซีเมนต์หรือปูนหรือเขาเรียกอะไรเนี่ยเออนั่นแหละเขาก็จะราดแบบนี้ก็แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ คือที่มีในให้บริการให้เรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เพื่อนบ้านก็จะอยู่ใกล้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนก็คือไม่ได้ห่างกันเลยนะคะ ก็เนาะใกล้ชิดมากก็นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของการใช้ชีวิตอยู่ใน RV Park นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศ RV Park คร่าวๆนะคะ ที่บีอ่ารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ กลับมาบ้านแล้วน้องโจ น้องโจโจ โจสิครับเอาเอาไปไหน ลงจากบ้านมาแล้ว Get up. Where's your papa? Daddy sleeping? อ๋อโอเค นั่นน้องลินนี่บาย มามีกลับบ้านเลยลูกมามีกลับบ้าน <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆบีก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูว่าบรรยากาศ RV Park ที่บีอยู่ณตอนนี้เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวบีจะทำรีวิวเกี่ยวกับรถบ้านของบีนะคะ ให้เพื่อนๆดูสำหรับคลิปนี้บาไปลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย